ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่านวันที่ 7 พฤศจิกายน 2021 มีดังนี้ จงนมัสการเราผู้งดงามในความบริสุทธิ์ ความงดงามทั้งสิ้นในโลกล้วนสะท้อนให้เห็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้ที่เราเป็น ลูกเอ๋ย เรากำลังทำการของเราในเจ้า เราเป็นจิตรกรจากเบื้องบนที่สรรสร้างความสวยงามไว้ในเจ้า งานหลักของเราคือการกำจัดสิ่งที่สกปรกรกร้างภายในเจ้า เพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับพระวิญญาณของเรา จงร่วมมือกับเราโดยการยอมปล่อยมือจากทุกสิ่งที่เราจะนำออกไปจากชีวิตเจ้า เรารู้ดีถึงความต้องการในจิตใจของเจ้า และเราได้สัญญาที่จะมอบทุกสิ่งที่จำเป็นให้แก่เจ้าอย่างล้นเหลือ ลูกที่รักเอ๋ย อย่าให้ความรู้สึกปลอดภัยของเจ้าขึ้นอยู่กับสิ่งที่เจ้าครอบครอง หรือเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เจ้าคาดหวัง เรากำลังฝึกให้เจ้าพึ่งพาในเรา และรับการเติมเต็มจากเราเพียงผู้เดียว ท่าทีเช่นนี้จะนำมาซึ่งความพอใจ ไม่ว่าจะได้รับมากหรือน้อย เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นคือน้ำพระทัยของเราสำหรับเจ้าณเวลานั้น ลูกเอ๋ย แทนที่จะพยายามควบคุม หรือฉวยสิ่งใดไว้ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยไป และยอมรับสิ่งที่เรามอบให้เถิด จงฝึกที่จะมีท่าทีเช่นนี้ด้วยการเชื่อวางใจในเราในทุกสถานการณ์